สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารับวิตามิน วิตามินดีจากแสงแดด <laughs> ไม่มีอะไร วันนี้ก็กำลังจะมาถ่ายละครนะคะ ก็ตอนนี้นั่งรอทานข้าว ที่กองละครนะคะ เดี๋ยวต้องขอบคุณ จะขอบคุณกระเป๋า ใบนี้จากพี่หน่องอรุโนชา ของ ของ Broadcast นะคะ ต้องขอบคุณพี่หน่องด้วย ตอนนี้ก็กำลังรอพี่ตั้มนะคะ ช่างแต่งหน้ากิตติมศักดิ์ ซึ่งยังไม่มา ระหว่างนี้ก็รอ ตากแดดยามเช้า ยังเลย มาทักทายทุกคนก่อน มารับวิตามินดี เห็นไหม ดีมากๆเลยอะ รับวิตามินดีจากแสงแดดยามเช้า สดชื่น เดี๋ยวรอพี่ตั้มมาเราก็จะแต่งหน้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ พรมนัส แม่ปอยทานข้าวยังยังเลยค่ะ วันนี้มาถ่ายละครค่ะ ที่กองถ่าย มีต่าย เนี่ย มีต่ายเพนพักนะคะ มีต่ายเพนพัก ก็นั่งกัน ชอบบรรยากาศแบบนี้เวลาเราถ่าย เฟอร์ฟูทานดีมากขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็รอพี่ตั้มอยู่ พี่ตั้มก็ยังไม่มาเลย คุณหนึ่งทานข้าวเลยค่ะ ตามสบาย ใช่ ตอนนี้ก็ อ๋อ วันนี้มาจะประชาสัมพันธ์ก็คือว่า ก็คือว่าคืนนี้ เดี๋ยวเราจะต้องไปเดินแฟชั่นโชว์ที่ ที่ เอ่อ ที่สาทรซอยหนึ่ง ของ Issue ใช่ป่ะคะ แล้วก็ Issue ฝากบอกว่าใครก็แล้วแต่นะคะ วันนี้ที่ไปดูแฟชั่นโชว์ของ Issue แล้วไลฟ์ Facebook ผ่านของเพจตัวเอง หรือว่าของ Account ตัวเองนะคะ แล้วปรากฏว่ามีคนดูเยอะที่สุดเนี่ย ทาง Issue เนี่ยจะแจก Gift Voucher มูลค่า สองแสน บาทเลย เลิศปะ ไปดูด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณเจล คุณขวัญสิริ ขอบคุณมาก คุณ เอส โอ คุณแตฮี คุณเบนซ์ คุณกิติเมธ คุณกิฟซี่ คุณเก่ง คุณ เอ่อ ไฮ เบนเซเหรอ Hi from Philippines นะคะ วิลลี่ เดอตัว วันนี้มาถ่ายละครค่ะ ยังไม่แต่งหน้ากำลังรอพี่ตั้มค่ะ หน้าก็แบบรับแสงแดดตอนเช้าจะได้วิตามินดีแบบนี้อ๋อ นี่คือรับวิตามินดีจะให้ดูแสงแดด คือนั่งตากแดดเลย คือนั่งตากแดดมันจะได้วิตามินตอนเช้าเป็นวิตามินดี แต่ถ้าหลังจากนี้ก็จะทำให้เกิด melanogenesis ก็คือเกิดเม็ดสีผิวที่ไม่ดีได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเวลาเนี้ยจะดี คือคือวิตามินดีมันจะช่วยเรื่องกระดูกนะคะ คือบางทีเราแบบจะสวยจะหล่อจะแบบดูแบบดีอย่างเดียวแต่ไม่ดูสุขภาพไม่ได้ คือเราจะต้อง เอาเรื่องวิตามินด้วย ให้โดนให้โดนทั้งตัวเลย ไปโดนแดดกันดีกว่า โดนแดด เรามาดูดิปอยกำลังรับวิตามินดีค่ะ อันนี้คือเอ่อ อาหารที่กองถ่ายของปอยนะคะ
อือหือ
นี่คือนี่คือคุณแม่ที่นอกจากทำกับข้าวเก่งแล้วเคยสระผมให้ปอยด้วยนะคะ ตรงนั้นเลยใช่ไหมตรงเก้าอี้ตรงนี้
ค่ะ
นี่คุณพี่ท่านนี้นะคะ ก็คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
อือหือ ชื่ออะไรดีเบอร์อะไรครับ
พี่เบอร์ พี่เบอร์อ่ะเขาเป็นห่วงปอยมากอย่างไหนเล่าซิว่าความเป็นห่วงปอยทำยังไงบ้างทำยังไงนะคุณแม่
เอาพี่เบิร์ดเล่าดีกว่า
ไม่เอาไม่เอา
พี่เบิร์ดเล่าเร็วพี่เบิร์ดก็จะต้องทำกับข้าวแบบให้ระมัดระวังล้างผักให้สะอาดกลัวน้องปอยไม่สบาย
เอาคุณแม่เล่าหนูแม่เล่าเมื่อวาน โอ้โห เห็นไหมวันดีจ้ะเอาเรื่องเหรอ
พี่ปอยทานข้าวยัง
กำลังกำลังรับวิตามินดีอยู่
วิตามินดี พี่ปอยสวยแล้ว
อ่ารับดี รับจากแสงแดดเยอะ
อันนี้ แล้ว
ๆ อย่าลืมนะคะ คืนนี้เดี๋ยวไปถ่ายละครเสร็จปอยก็จะไป เดินแฟชั่นโชว์ที่ Issue ที่สาทรที่อ่า อะไรนะเดอะแกลเลอรี่ซอยหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ขอกินข้าวก่อนนะคะ เขาจะมาตามให้ไปแต่งหน้าแล้วพี่ตั้มมาถึงยังอ่ะ
ถึงหมดแล้วค่ะพี่ตั้มบอก
เหรอโอเค บ๊ายบาย